นี้เดินทางมาถึงวัดถ้ำเขาปูน อันนี้ก็ กำลัง ทำบุญเพื่อเข้าไปชมถ้ำ
เก็บไปเลย อ๋อไปเข้าข้างในใช่ไหม
นี่อย่าเพิ่งถ่ายกันนะบอกไปเข้าไปไหว้พระไหว้เจ้ากันก่อน
อันนี้ก็อาศัยติดตามมาด้วยคนหนึ่งคุณแอม
ผิดพลาดทางเทคนิคเรื่อง
ถือว่าเทคนิค
สอบ
ไม่นั้นก็จะไปกำแพงเพชรแหละไอ้นี่ทำให้ต้องเปลี่ยนเส้นทางมาทองผาภูมิ
อ้าว
ขวัญ
เอาเร็วไก่เขารอ
อันนี้ก็สาวราชบุรีครับไกด์เขารอครับไปครับ
เออน้องเขารอ
วันนี้มาครับไอ้ลิงไอ้ลิง ไอ้ลิงครับไอ้ลิง bye bye ครับลิงอ่ะไปลิงไปเข้าถ้ำเร็ว
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ลิงครับอันนี้เพชรบุรีมีลิงอันนี้กาญจนบุรีก็มีลิง
พี่เห็นพี่ป่ะ
ไกด์ไกด์พี่ก็เป็นไกด์อันนี้กำลังจะพาเข้าถ้ำครับเป็นถ้ำที่ ทหารญี่ปุ่นเคยอยู่สมัยสงครามโลก เกี่ยวกับเรื่องแม่น้ำแควครับอันนี้กำลังเดินทางกันสู่ถ้ำลิเจีย
นี้ก่อนไงเดี๋ยวค่อยมีตามอีกคน
ทำนิดเดียวเหรอ
ไม่ใช่อะถ้ำอะไรก็ไม่รู้ถ้ำเขาปูนจะเอ๋
แป๊ะแป๊ะ
เอ๋ เสือครับ อย่าไปแซวเขา
มันจะทะลุมิติไหมเนี่ย
อันนี้กำลังจะเข้าถ้ำนะครับ เข้าถ้ำครับลงครับเดี๋ยวจะไปดูทหารญี่ปุ่น ไกด์รออยู่ไกด์รออยู่
ระยัก ระยักอะไร
ไปเลยไปดูถ้ำเลยลุง อันนี้กำลังเดินลงถ้ำเขาปูนครับไกด์หนีไปนู่นแล้วครับ
ต้องรีวิวเนี่ยแป๊บวันนี้ไม่ค่อยมีคนมา
เออ เร็วเลยครับลงเลยครับนี่
ไกด์รอครับไกด์รอครับคนอุ้มลูกหนักครับ
ไม่ได้ของอุ้มลูกหรอกคนนู้นค่ะ
ยายครับอาจารย์อาจารย์ลูกศิษย์หนีหมดแล้ว
นอนก่อนได้นะคะ
อ่าฟังไกด์บ่นอะไรครับ
ไหว้พระ
อันนี้กำลังเดินเข้าถ้ำนะครับ มีเขาบอกทหารญี่ปุ่นเคยอยู่
อุ้ยทำไมอ่ะ
เดินไหว้พระก่อนนะครับ อ้าวแล้วแต่ศรัทธานะครับ ว่าวันนอนครับใครเกิดวันอังคารก็ไหว้พระนอน
อ่ามาทุก
มาน้อย
นี่บรรยากาศในถ้ำนะครับถ้ำเขาปูน
ครับส่วนทางด้านนี้ครับจะเป็นปุ่มกะเพราครับเป็นปุ่มศักดิ์สิทธิ์ครับขอโชคขอลาภได้ครับให้ท่องนะโมสามจบครับเอามือแตะที่ปุ่มไฟๆนะครับห้ามไปบอกใครครับจนกว่าสิ่งที่เราขอครับจะเป็นจริงครับแค่ครับปุ่ม
อืม
โอ้ยแฟนก็ไม่ปุ่มเลย
อะไรนะเอาใหม่ดิ
ชื่อปุ่มอะไรนะครับ
ครับนี่นะครับจะเป็น ปุ่ม
บรรยายใหม่เลยอ่ะ
ตะเภาครับปุ่มตะ
อ่ะ
เอาง่ายๆว่าท่องนะโมสามจบ
ครับแล้วมือไปแตะที่ปุ่มใสๆนะครับห้ามบอกใครครับจนกว่าสิ่งที่เราขอครับจะเป็นจริงครับ
ใช่ไหมคะ ครับ โอเคครับ งั้นเธอไปครับเดี๋ยวจะอธิษฐานละ
อ่าดิฉัน
กลุ่มใสๆกลุ่มตะเภาเหรอ
อันนี้ก็เป็นปุ่มครับ
ที่เรียกกลุ่มกะเพราสมัยก่อนต้นกะเพรา
เขาเรียกปุ่มกะเพรานะครับเป็นปุ่มศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยกลุ่มเนี้ย
อธิษฐานขอโชคลาภขอบุญบารมี
กะเพราตะ
ต้นกะเพรา
ครับ
อ๋อต้นกะเพราแดง
แดง
ทางไกด์บอกว่า
กะเพรา
อธิษฐานแล้วให้เก็บที่สิ่งที่ขอไว้ในใจจนกว่าสิ่งที่ขอจะสำเร็จผลนะครับห้ามบอกใคร
งั้นก็เถอะไปดิค่ะจะได้เขา
ก็แต่งครับ
ถูเลยใช่ปะ
อันนี้เป็นถ้ำนะฮะ
ถูเลยใช่ปะคุณยายขา
ไกด์ครับไกด์แมนเป็นคนบอกครับ
ไม่ต้องถูค่ะใช้แตะเฉยๆแล้วเราก็อธิษฐานขอ
อืม
เราอยากได้อะไรเราก็ขอ
นี่เป็นบรรยากาศภายในถ้ำนะครับก็ลมลื่นเย็นเลยครับ
นะโมสามจบแค่นั้น
เพราะว่า
แล้วก็นิ้วแตะ
เดี๋ยวคำขอครับไม่เป็นจริง
อ๋อห้ามบอกใช่ไหม
จ้าขอห้าม
อันนี้ก็นี้ก็กำลังจะไปคุยกับไกด์ครับอันนี้ก็ไกด์จากญี่ปุ่น
แต่เดียว
จะไปขี่ม้าห้ามแล้วลูก อุจาอย่างอุจาอย่าง
ยัง เออแต่ยัง
นั่งไม่ได้นั่ง
ครับ กราบสักการะบูชาพระนอนก่อนได้นะครับดอกไม้อยู่ด้านบนครับ
เสียงแผ่นเดียว
เอามาแผนเดียวนึกว่าเสียงไกด์คนเดียวครับ
เอ๊ะ ทีนี้หัวเราะเสียง อ๋อแล้วแต่ใช่ไหม
ตรงนี้เขาบอกว่าทางไกด์แมนบอกว่าเป็นถ้ำจ้าเอนะครับ นี่ถ้ำจ้าเอ เสด็จพ่อเราห้าเคยทรงโรยตัวมาจากปากถ้ำด้านนี้นะครับโรยตัวมาลงมาสู่ข้างล่าง นี่ครับเสด็จพ่อเราห้าเคยโรยตัวมาจากปากถ้ำลงมาข้างล่าง
ต้นสองที่มาบรรจบกันครับทำให้ลูกสองพันเท้าครับ ข้างบนเวทีครับจะคล้ายๆช้างตัวเล็กครับทับกันลงมา
เสด็จพ่อเราห้าอยู่ด้านนี้ครับ อันนี้ไกด์พาลงมาข้างล่างครับ อันนี้เป็นถ้ำไม้เท้าครับ อันนี้ถ้ำจ้าเอ๋ อ่า ถ้ำจ้าเอ๋นะครับก็คือ เสด็จพ่อเราห้าทรงโรยถ้ำมาแล้วก็มาเจอกับข้าราชบริพารด้านล่างครับก็เหมือนว่ามาจ้าเอ๋กันตรงนี้ครับ ตามไกด์เขาบอกครับก็ระวังหัวนิดนึงครับ นี่ก็ทีมทัวร์เมืองกาญครับ เด็กหญิงลิงอยู่ข้างล่างครับโดดอยู่
ลิงเตอร์
นี่เด็กอินเตอร์ครับหนูหินอินเตอร์ครับ
หยดแล้วเนี่ยพี่แอม
ต้องให้แอมสอนนะ
อันนี้เป็นถ้ำไม้เท้าครับ เอาไกด์ไปไหนแล้วครับ
ไกลวิ่งไปนู่นแล้ว
ไกด์หนีอย่างเดียวแล้วครับ ถ้ำไม้เท้า ขอถ่ายหน่อยนะครับ
เดี๋ยวระวังหัว
ระวังศีรษะนะคะ
ระวังก๊าซเต็มนะครับ
บากไหม
นะลำบากครับจะได้บุญครับอันนี้ต้องระวังหัวนะครับ
บ่นน่ะ
อย่าบ่นสิ
พี่แอมห้ามบ่นค่ะ
แล้วลงนี้ได้ไหมเนี่ย ไปโผล่ไหนเนี่ย
อ๋อพี่แอมเขาสูงไง
อันนี้กำลังลงไปครับ
ลงนี้โผล่ไหน
ทำเราทำที่สามครับ
มึงก็ลงไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอก
แอมโชคดีนะ ไปสิแอมโชคดี
นี่ทำที่สามเข้าทำที่สี่แล้วครับทำที่สี่
มันไม่มีทางลงลงไปมันมี
ถ้ำยาครับ
นี่เป็นถ้ำที่ห้าแล้วนะครับ
โลกครั้งที่สองครับ
เดินลึกลงมาเรื่อยๆนะครับ
ครับได้ใช้ห้องนี้ครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ
นี่เป็นถ้ำยาครับ
ซ่อนยาไว้ที่นี่ครับและอาวุธปืนต่างๆครับย้ายไปไว้ที่วัดใจชุมพลชนะสงครามครับหรือเรียกสั้นๆก็วัดใต้ครับ
ไอ้จ๋า
อืม
ยาที่เอามาเก็บนะครับ รักษาได้ทุกโรคครับยกเว้น
โฟกัสทั้งวัน
อืม
โรคของครับและโรคขับจาง
คนเดียว
<laughs> นี่มีมุกด้วยครับเราครับจางรักษาไม่ได้นะ
ถามไม่ได้นะคะ
ไก่บอก
อาดูลูกด้วยนะ
ลงลงไปครับลงลึกไปแล้วครับถ้ำนี่ถ้ำที่ห้านะครับ เรียกว่าถ้ำยาครับ
ลงไปเรื่อยๆยาเคิร์ฟ
อ่าเขาบอกว่ามี ยารักษาโรคได้ต่างๆนะครับยกเว้นโรคซับจางรักษาไม่ได้
ใส่เลยค่ะ
นี่ต้องระวังหัวนะครับ
โอ้โห
ลงลึกเข้าไปเลยครับ
ปลาเข้าไปได้ก็คงได้หมดแหละ เออถ้าปลาเข้าได้ทุกคนก็เข้าได้หมด
ลึก
ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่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 ถ่ายไปเนี่ยถ่ายไป
ระวังหัวนะ
ถ่ายไปเนี่ย ก็เลื่อนเดินไปสิถ่ายไปเนี่ยดูแคบถ่ายความแคบดูความแคบ
อืม
เอ้ ปึ๊บ ไป
โอ้วันนี้รู้นิดเดียวครับช่องแคบครับทหารญี่ปุ่นสมัยก่อนใช้เส้นทางนี้ผ่านนะครับ โอ้ยเลาะเข้ามาเลยครับลึกมากครับ ระวังครับมืดนะครับ
ปอยมันตัวน้อยหนึ่ง มันเดินคล่องกันตาย
นี่ อ๋อหัวใครชนครับ เรือมีกระแทกเสียงกึกครับข้างหน้าต้องมุดอุโมงค์ไว้ครับ ลึกมากครับ
มีน้ำหยดมีหินงอกหินย้อย
น้ำหยดลงมา
เร็วค่ะระวังหัวค่ะ
ตราบใดที่มีน้ำหยดก็ยังงอกอยู่ หินปูนเลย
เห็นปูนั่นฟันเนี่ย
นี่เขาตัดนะเนี่ยเขาตัดเพราะว่า
ดังนั้นจะเหี่ยวหัวมันก็แหลม
มันจะทิ่มมือเออมันทิ่มหัวมันจะแหลม
นี่ก็เป็นรูปต่างๆนะครับพอโดนน้ำกัดเซาะ น้ำยังหยดลงมานี่แหละครับ
เออเห็นค้างคาวอยู่ข้างหน้า
ทั้งคืน
ย้อยครับ เดินตามอีกครับ
ลูกเมียไปไหนเนี่ย
ไปกันเร็วมากนะครับนี่ ไปครบเก้าถ้ำนะครับ นี่ผ่านไปแล้วห้าถ้ำ
เคยไปพอไปท่องเขาบินนั่ง
ยังเลยตรงไหน
ก็อยู่ตรงทางจะไปสวนพึ่งอ่ะ
หรอ
เออ โอ้ยผม
เข้ามาแล้วครับถ้ำที่หก
แล้วหนังร้อนเนี่ย
ลงไปแล้วครับไม่ทราบสาเหตุครับ
อันนี้ถ้ำที่หกนะครับ
โอ้ดูหินอันนี้ดิอ่ะแม่ถ่ายเลย
สวยสวย
หินนี้บอยถ่ายหินเนี้ย
สวยครับถ้ำจระเข้ครับ
มองข้างล่างอ่างครับคล้าย
ข้างไหนข้างฝั่งไหน
ถ้ำจระเข้ครับอันนี้ไกด์เพิ่มมาอีกครับ
ๆเนี่ยครับข้างอ่างเนี่ยครับ
อืม
จะคล้ายๆผิวจระเข้
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมลูก
อ๋อ
มันย้อยทับกันนะ
จระเข้อ๋อเนี่ยถ้ำจระเข้เนี่ยเป็นรูปจระเข้
ใช่แล้วภาพเนี้ย
ทำไมไม่เดินเองอ่ะ
ครับไปได้สองทางครับ
เดิน
อ๋อ
ไปทางนั่งนี้เฮ้ยหิวนั่งไงไฟจระเข้
เนี่ย
อ๋อมัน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 วนเงี้ยเหรอ
ป๊า
มันวนเงี้ยเหรอ
ไปได้ครับ
ป๊าจะไปไหนให้น้องนำไปสิ
ไม่เอาทางนู้นมันมืดลูกไปทางนี้ดีกว่า
อ่ะไป อ่าตามตามไกด์เข้าไปครับไอ้ไกด์แมนครับคนนี้ไกด์หมึกครับ
ครับ
ป๊า
ไกด์แมนกับไกด์หมึกครับนำอยู่
ครับนี่นะครับถ้าใครมองทางด้านนี้ครับจะคล้ายเท้าจระเข้หรือเท้าเต่า
ไหน
อืมอืม
อ๋อเนี่ย
ตีนตีนเค
เนี่ยเรียกตีนไอ้เข้มืดหน่อย
เท้าจระเข้หรือเท้าเต่านะครับ
อ๋อหรือเท้าเต่า นี่ก็มาไหว้ถ้ำพ่อปู่ฤาษีครับ
ทำพ่อปู่ฤาษี เก้าถ้ำ
ถ้ำปู่ฤาษี วันนี้มาเที่ยวหลายถ้ำ
ไม่ยังไม่ครบไง
นี่ก็จะมากราบสักการะ หลวงปู่ฤาษีนะครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้มา
จับไปจับปีดิ
ถ้ำเทพนิมิตนะครับ
ไปไป
อันนี้ก็
ข้าข้างข่าว
อันนี้ก็เจอซากค้างคาวนะครับ ไกด์แมนจับได้ครับ
แบทแมน
นี่ค้างคาวนะครับ
แม่แม่
ค้างคาวนะครับไม่ใช่นกกระจอกนะฮะนี่ค้างคาวอันนี้อันนี้ไกด์แมนนะครับส่วนคนนี้ไกด์หมึกครับ
นี่ยังยังมีไปอีกไหมเนี่ยหรือว่าออกแล้ว ไอ้นมยังมีไปอีกป่ะหรือว่าออกแล้ว
ไปแล้วครับ
ออกแล้วไอ้นมไปแล้วเหรอ
ครับใครมาทางนี้ครับจะมีคู่ครับใครมาทางนี้ครับจะมีกิ๊กครับใครมาตรงกลางครับจะ
อันนี้ที่ถ้ำเลยฮะ และนี่ถ้ำนี้ไม่เห็นเข้าครับถ้ำแก้ว
มันมีเนื้องอก
นี่ถ้ำที่เก้าครับถ้ำแก้วครับ
อันนี้ต้องไป
ครับท่องเที่ยวครับเข้าไปไม่มีอากาศหายใจครับ
ไม่มีอากาศ
อ๋อถ้ำแก้วอย่าเข้าไปนะครับไม่มีอากาศหายใจนะครับ เอาถ้ำแก้วไม่มีอากาศหายใจครับโปรดเอาลูกลิงออกมาเลยครับ
นี่กระโปงบอกจิ้งกระโปง
ลูกลิง ลูกลิงออกครับอันนี้ออกครับไปครับอ่า
ออกเขาด้วยนะออกฝั่งไหน
อย่าลืมติ๊บให้เขานะยี่สิบบาท ก็ออกแล้วนะครับออกจากถ้ำนี่เป็นทางออกจากถ้ำครับเก้าถ้ำพาท่านมา
ออกจากถ้ำแล้ว
ทัวร์ที่ถ้ำเขาปูนะครับ
เพราะหน่อยน่าจะตูดติด
เนี่ยนะครับโอ้ยหัวป้าหน่อยเต็มๆนะครับหัวชนไปแล้วครับ หัวไปแล้วครับป้าหน่อยครับนอกจากท้องเสียที่แตกแล้วหัวชนอีก ออกครับต้องระวังครับคนถ่ายก็ต้องระวังครับเดี๋ยวว่าอธิบายอยู่หัวโขกครับป้าหน่อยหัวโขกไปแล้วครับ ไม่รู้ภาพหัวโขกกับหน้า นี่สวยมากครับ
จะเป็นท่านเทพ
นี่จะออกครับทางทางออกครับถ้ำ
อาครับท่านเทพอิติปิโสโวนะครับถ้าใครมองทางด้านนั้นครับจะคล้ายๆช้างครับ
โอ้อันนี้มันหัวช้างครับ
คล้ายๆช้างนะ
เป็นงวงช้างสามเสียนครับนี่ เป็นช้างสามเสียนครับเหมือนเหมือนครับช้างสามเสียน
มาระวังไตเป็นโลกนะครับ
สวยครับ
ตกบันได
ไตเป็นโลก
อ๋อมีนะมีมุกครับไตบันดกตกบันไดนะครับ
ไตเป็น
ไตบันดก
หน้าตากระบีมาก
ระวังครับมาไกด์แมนบอกระวังไตบันดกนะครับหรือระวังตกบันไดครับ อันนี้
แต่ใจยังดีต้องโตนะ
ขึ้นถ้ำแล้วครับ ขึ้นถ้ำแล้วครับ ขึ้นถ้ำกันแล้วครับอ่าอันนี้มีการแอคท่าถ่ายรูปนะครับอาจารย์หน่อยอาจารย์หนิงอาจารย์แอมสองแอมครับอาจารย์แอมรั่วกับอาจารย์แอมล่านะครับ
แม่ แม่
อาจารย์แอมรั่วถ่ายครับตูดเปิดแล้วครับกระโปรงสั้น
โอ้ โอ้
ใส่กางเกงในมาป่ะครับวันนี้
แม่แหนมเขาแม่แหนม
แม่แหนมใส่กางเกงในมาป่ะครับ ไม่ค่อยชอบใส่กางเกงในครับวันนี้แปลก
โอ้ยโอ้ย
อาจารย์หนิงครับขึ้นไม่ค่อยไหวครับตูดใหญ่
นึกว่ายายสุกมา เอาเรื่องเหมือนกันนะหัวเข่าสิไม่ใช่หรอก
ระวังไดกระตกนะครับ ระวังไตกระดกนะ
เนี่ยหน้าไปก็จะเห็นหอย
ขึ้นไปเร็วๆนะครับกล้องไม่อยากจับ
ต้องนั่งอยู่แล้วลูกไม่ไหวปะ
โอ้ ขึ้นสูงมากครับนี่ก็ไต่เลยครับ
เออตรงนี้มันต้องจับเนี่ยมันเอ็น
เนี่ยครับ ที่ทหารญี่ปุ่นเคยเข้ามาอยู่
โดนแดดมันก็ตายแล้วหิวเอาไปกินขนมกันนะลูกนะ
เออไป
ขึ้นมาเชิญนั่งพักก่อนได้นะครับ เอ้ยคิว เอ๊